นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะโมตมะปรายโน ตะโมโชติปรายโน อิมัสสะธัมมปริยายสะอะโทสาทยสมันเตหิสกจังธัมโมโสตโพติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอแสดงความอาลัยพร้อมปลงธรรมสังเวช ในสังขารและดวงวิญญาณของคุณพ่อวรสิทธิ์จุรณี ผู้เป็นปฐมเหตุแห่งการจัดงานครั้งนี้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่าน ที่มาประชุมกันณชาปนสถานวัดอาจาโรรังสีเวลานี้ สถานที่ประชุมนี้ได้ชื่อว่าญาติสมาคม เป็นที่ประชุมกันของหมู่ญาติ ทั้งญาติสายโลหิต ของคุณพ่อวรสิทธิ์จุรณี ที่นับถือต่อเนื่องกันมาโดยตระกูล ทั้งวิสาสญาติ คือญาติที่มีความเคารพนับถือกัน แม้จะไม่ได้เป็นญาติสายโลหิต แต่มีความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน ระหว่างโยมวรสิทธิ์จุรณีโดยตรง กับภรรยากับบุตรกับหลาน พระองค์เคยตรัสไว้ว่าวิสาสาปรมายาตี ความคุ้นเคย ความนับถือกันนี้แหละ สำคัญเป็นญาติที่สำคัญอย่างยิ่งนัก แม้จะไม่ได้เป็นญาติสายโลหิตกันก็ตาม การมาเกิดเป็นญาติสายโลหิต การมาพบปะเจอเจอกันในฐานะวิสาสญาติ ที่ในสมัยนี้เรียกกันว่าญาติธรรมนั้น ไม่ใช่เหตุธรรมดา ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ในทางพุทธศาสนา แสดงยืนยันไว้ชัดเจนว่า เราต้องเคยเกี่ยวข้องผูกพันกันมาก่อน ในอดีตชาติ เมื่อผูกพันกันในสิ่งที่ดี คือสร้างกุศลกรรมทำกุศลกิจร่วมกัน ก็มาเกิดเป็นญาติ ร่วมกันในฝ่ายที่เป็นกุศล หากสร้างอกุศลหรือสร้างบาปร่วมกันมา ก็มาเกิดเป็นญาติหรือวิสาสญาติในทางที่ตรงกันข้าม เพราะนั้นในเมื่อเรามาประชุมกันณสถานที่นี้ โดยอาศัยความเป็นญาติสายโลหิตอาศัยความเป็นวิสาสายญาติ ของผู้วายชนหรือญาติผู้วายชนดังที่อาตมาปรารภให้ฟังแล้วเบื้องต้นนั้น ก็เชิญชวนท่านทั้งหลาย จะชี้แนะ ธรรมะที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าของพวกเราทุกท่านทุกคน ที่อาตมาปรารภไว้ในเบื้องต้นเมื่อกี้ว่าขอแสดงความอาลัยพร้อมปรงธรรมสังเวช ต่อสังขารและวิญญาณของคุณพ่อวรสิทธิ์จุลนี อาตมาพูดออกมาจากใจความอาลัยที่มีต่อโยมวรสิทธิ์จุลนีคือ ก็ได้ผูกพันกันมาตั้งแต่มาสร้างวัดอาจารย์รังสีแต่เบื้องต้น ไม่ใช่เฉพาะตัวเฉพาะโยมวรสิทธิ์คนเดียวทั้งครอบครัว ทั้งลูกชายลูกสาว ตั้งแต่ไม่มีหลานจนมีหลานเป็นหนุ่มเป็นสาวจนหลานเรียนสำเร็จรับราชการ เป็นหลักฐานมั่นคง แล้วก็ เมื่อโยมวรสิทธิ์ เกษียณอายุจากการทำงานที่โรงเรียนบ้านคำขา ก็ได้มาช่วยกิจการของวัดอาจารย์รังสีโดยตรงเต็มที่ เบื้องต้นมารับตำแหน่ง รองประธานกรรมการดำเนินงานโครงการไถ่ชีวิตกระบือโควัดอาจารย์รังสี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็รับตำแหน่งประธานกรรมการ องค์การคณะกรรมการดำเนินงาน จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ความจริงปารภอยากจะขอออกก่อนหน้านั้นอาตมาก็ขอร้องไว้ แต่อาตมาเห็นว่าสุขภาพทรุดโทรมด้วยโรคประจำตัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงอนุญาตให้ลาออก แต่ก็ตั้งไว้ในตำแหน่งประธานที่ปรึกษา คณะกรรมการ โครงการไถ่ชีวิตกระบือโควัดอาจารย์รังสี วันที่ลาออก อาตมาก็ได้ประกาศเชิดชูเกียรติคุณ ต่อคณะทำงานและสมาชิกทั้งหมด สองร้อย กว่าคน เพราะเป็น ประธานเป็นคณะกรรมการคณะทำงานคนแรก ที่ทุ่มเท และทำงานให้กับโครงการไถ่ชีวิตกระบือโคด้วยความจริงใจ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตลอดมา โครงการนี้ ดำเนินมาได้ สามสิบเอ็ด ปีไถ่ชีวิตกระบือโคไปแล้ว สามสิบเอ็ด ครั้ง การทำงานครั้งสุดท้ายคือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โยมวรสิทธิ์อยู่โรงพยาบาล ก็ยังถามไถ่ ติดตาม งานของโครงการโดยตลอดแม้จะป่วยอยู่โรงพยาบาล ไถ่ชีวิตไปแล้ว สามสิบเอ็ด ครั้ง จำนวนโคกระบือที่ไถ่ชีวิตไป หนึ่งพันสองร้อย ขอโทษ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว ความผูกพันโดยย่นย่อที่พูดให้ฟังโดยคร่าวๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวของครอบครัวและเรื่องการทำงานของโครงการไทยวิทยาคมวัดอาจาโรรังสี ย่อมสร้างความอาลัย ให้กับอาตมา แล้วก็คนของวัดอาจาโรรังสีที่เคยเกี่ยวข้องผูกพันกับท่านทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจที่ท่านทำเป็นประจำอีกอย่างหนึ่งที่น้อยคนจะรู้ ทุกวันท่านจะมาทำบุญที่วัด วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำท่านจะมาทำวัดเช้าทำวัดเย็น มาฟังเทศน์ฟังธรรมท่านในพรรษานี้ตลอดพรรษา มีเหตุเทศกาลอะไรบุญประจำปีบุญทำบุญไอ้บุญสวดมนต์ข้ามปีท่านก็จะมาตลอดและก็จะมาอยู่ด้วยกันตลอดมาฟังเทศน์ฟังธรรมภาวนาด้วยกันตลอด และอานิสงส์นี้ก็ส่งถึงผลท่านตาเห็น ตอนที่ท่านพักป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่น อาตมาก็ไปเยี่ยม ก็ถามไถ่ว่าเป็นอะไร เวทนามันขนาดไหน ก็ยอมรับว่า พอสมควรอยู่ครับ แต่อาศัยเคยฝึกฝนอบรมมาจึงพอจะรักษาจิตใจตัวเองไว้ได้บ้าง ถ้าไม่เคยฝึกฝนทำภาวนามาผมก็ฮุกคิดว่าคงจะหนักหนาสาหัสเหมือนกัน นี่พออยู่อยู่เพราะอาศัยได้เคยฝึกฝนอบรมมาได้เคยหัดภาวนามา อาตมาก็ให้กำลังใจว่านี่แหละ ที่พระเจ้าสอน ให้พุทธศาสนิกชนภาวนานะ เอาไว้ใช้ตอนนี้แหละ เอาไว้ใช้ยามคับขัน ถ้าเราไม่ฝึกฝนอบรมมา ถึงยามคับขันเราจะมีที่พึ่งไหมจะพึ่งตัวเองได้ไหม ท่านก็ยอมรับว่าถ้าไม่หัดมานี่สู้ไม่ไหวเลย อาตมาก็มาว่า เหมือนกับเรามีมีดมีพร้านะ เหล็กจะกล้าขนาดไหน ถ้าเราไม่ฝึกฝนคือฝนไว้ให้มันคมอยู่เสมอๆมาถึงเวลาแล้วก็หยิบมาใช้ฟันฉับๆได้ทันที แต่คนมีปัญญาต้องฝึกฝนมีดคือฝึกฝนสติของตัวเองให้เกิดปัญญาอยู่เสมอๆแต่เทปไปไม่เคยไม่ฝนเลยไม่ฝึกเลยไม่หัดไปเลยเหมือนมีมีดเก็บไว้ในฝักตลอด พอถึงคราวจำเป็นเจอศัตรูเจอเหตุที่จะเป็นจะต้องเอามาฟันชักออกมาสนิมเกลอะกรังฟันอะไรก็ไม่เข้า เมื่อนั้นจิตใจของเราก็เช่นนั้นเหมือนกัน มันต้องหมั่นฝึกฝนสติ ให้เกิดความสงบ ด้วยให้เกิดปัญญารู้รักษาตนรอดยามในเข้าเจอในที่คับขัน คือเมื่อเจ็บเมื่อป่วยอย่างนี้แหละ แต่จนครั้งสุดท้ายวาระสุดท้ายมาถึง ก็ อาตมาชอบพูดตรงไปตรงมาว่าเมื่อวาระนั้นมาถึง ตัวใครตัวมัน คำว่าตัวใครตัวมันก็คือไม่มีใครช่วยใครได้ นอกจากเรา ต้องพึ่งตัวเองหาที่พึ่งให้ตนเองจึงจะช่วยตัวเองได้เท่านั้น อันนี้คือความอะไรที่อาตมาหมายถึงว่าขอแสดงความอะไรกับการจากไปของคุณพ่อวรสิทธิ์จุลนี อันที่สองที่อาตมาบอกว่าพร้อมปลงธรรมสังเวช เชิญชวนท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้มั่นใจว่าเคยไปงานศพมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งคนใกล้ชิดที่คนที่เคารพนับถือ เคยได้ ธรรมสังเวช ในการไปงานศพแต่ละครั้งมากน้อยแค่ไหน อาตมาจะเอายกเอาเหตุของโยมวรจิตจุลนีนำมาชี้แจงให้ฟัง โดยย่นย่อพอสมควรแก่เวลา ธรรมะที่ควรสังเวชพระเจ้าทรงตรัสไว้เป็นเบื้องต้น ว่าสามัญลักษณะของมนุษย์ก็ตามสัตว์เดรัจฉานที่ก็ตามที่เกิดมาในโลกนี้แล้วมีเสมอเหมือนกันหมดอยู่สามอย่าง สามัญลักษณะคือลักษณะสามัญที่ใครเกิดมาแล้วต้องเจอ หนึ่งอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน อาตมาไม่จำเป็นต้องอธิบาย แต่ขอชี้แนะให้ญาติโยมท่านมองตัวเอง มองชีวิตของตัวเองที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่มันเป็นนิจจังที่มันเที่ยง ความไม่เที่ยงแท้ในตัวเองทั้งร่างกายรูปธรรม ในส่วนที่เป็นนามธรรมความคิด มันเที่ยงไหม มันแน่นอนไหมมันมั่นคงไหม มีไหมอันไหนที่มันไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงเลย สามัญลักษณะอันที่สองคือทุกขัง ความทุกข์ ก็ให้มองดูตัวเองอีกกันแหละ มองดูตัวเองตอบตัวเองด้วยความเป็นธรรมว่าที่นั่งอยู่เนี้ย ใครบ้างเคยไม่เจอไม่รู้จักว่าความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร ทั้งความทุกข์ทั้งความโทมนัสสารพัดสุดที่จะบรรยาย ทั้งทุกข์จร ที่เกิดมานานๆครั้งทั้งทุกข์ประจำที่เกิดขึ้นประจำจงชินชาจนไม่รู้สึกว่าทุกข์ ทั้งทุกข์ปกปิด คือมันทุกข์จนมองไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ บางคนอาจจะงงว่าเป็นยังไงล่ะทุกข์ที่มันจะเป็นทุกข์ ความหิวความกระหาย ความปวดหนักปวดเบา ความง่วงเหงาหาวนอน มันทุกข์ปกปิดอยู่จนไม่รู้สึกว่ามันทุกข์ แต่ทุกข์เปิดเผย ความโทมทัสความกระทบกระเทือนจิตใจอย่างแสนสาหัสถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยถึงกับ พึ่งหมอพึ่งยา พึ่งโรงพยาบาล ทุกคนประสบพบเจอผ่านมาแล้วทั้งนั้น ผลสุดท้ายอนัตตา อนัตตา แปลว่าตรงข้ามกับอัตตา อัตตาคือตัวเรา อนัตตาคือตัวของความตัวเป็นตัวของเรานั้นมันไม่มี เราเห็นแต่ตัวของคนอื่นมันไม่มี ตอนนี้เห็นแล้วว่าตัวของโยมวรสิทธิ์นั้นไม่มีแล้ว ถ้าโยมตัวของโยมวรสิทธิ์ยังมีอยู่ โยมวรสิทธิ์ไปนอนอยู่ในห้องตู้เย็นอาตมาสองคืนแล้ว คงประท้วงแล้ว และเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีไม่กี่ไม่ถึงชั่วโมงเราจะเอาโยมวรสิทธิ์ ใส่เตาเผาไฟ ถ้าโยมตัวตัวโยมวรสิทธิ์อัตตาของโยมวรสิทธิ์มีจริงโยมวรสิทธิ์ต้องวิ่งออกมาจากเตาแล้ว ผลสุดท้ายร่างของคนที่ชื่อวรสิทธิ์รูปสังขาร ก็ส่งคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำไฟลม ความจริงส่งลมคืนธาตุไฟดับไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่ตอนสายๆธาตุไฟในร่างกายโยมวรสิทธิ์ดับเพราะว่าธาตุลมดับคือหยุดหายใจ เมื่อหยุดหายใจไม่มีออกซิเจนเข้ามาในร่างกาย พลังงานที่เกิดจากออกซิเจนคือธาตุไฟในร่างกายก็เลยพลอยดับตาม มันใส่เอาตัวร่างที่เหลือท่านมาเหลือจะธาตุดินกับธาตุน้ำมาใส่ตัวเองไปสองคืนท่านก็เลยไม่ ไม่เดือดร้อน เดี๋ยวเอาใส่ไฟท่านก็ไม่เดือดร้อนแล้วธาตุไฟก็จะย่อยสลายธาตุน้ำกับธาตุดินนี้เหลือแต่ธาตุดินเป็นเศษเถ้าเศษกระดูก คืนสู่สภาวะธรรมชาติทั้งสี่ ที่ควรสังเวชได้คือว่าตอนนี้โยมวรสิทธิ์เป็นครูใหญ่ แสดงธรรมะของพระเจ้าให้เราเห็น อนิจจัง โยมวรสิทธิ์ก็เห็นแจ่มแจ้ง ทุกขังโยมวรสิทธิ์ก็เห็นแจ่มแจ้งตอนไปป่วยอยู่โรงพยาบาล อนัตตา โยมวรสิทธิ์ก็แสดงให้ผู้อยู่หลังเห็นแล้วว่าทุกชีวิตทุกรูปทุกนามมันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้แหละคือธรรมสังเวช ธรรมสังเวชคือยังไงอันนี้คือธรรมะของจริงที่ทุกรูปทุกนามทั้งมนุษย์และสัตว์เกิดมาแล้วจะต้องเจอ สังเวชคือให้มันสลดจิต ไม่ใช่เศร้าจิตนะไม่ใช่เศร้าหมองนะ ถ้าเศร้าหมองนี่เดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้า พุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เศร้าหมองมองอะไรแล้วให้มันเศร้าหมองซึมเศร้า คือมันสลดจิตว่าสามัญลักษณะของทุกรูปทุกนามทั้งเราและเขาเป็นเช่นนี้นะ อย่าประมาทนะ อย่ามัวเมานะ อย่าหลงนะ คิดถึงตนคิดถึงตัว เพราะเรามีที่พึ่งให้กับเราแล้วหรือยัง ตอนก่อนที่จะรับศีล เมื่อพิธีกรอาราธนาศีล อาตมาก็ต้องให้ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิแม้ครั้งที่สองตติยัมปิแม้ครั้งที่สาม พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอนับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระพุทธเจ้าข้า ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถือพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเป็น สรณะเป็นที่พึ่งพระเจ้าข้า สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอนับถือพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้า เรากล่าวกันมาอาตมาว่าเป็นพันเป็นหมื่นครั้งเพราะทุกครั้งที่ไปงานพิธีของศาสนาพุทธจะต้องมีกล่าวไตรสรณคมทุกครั้ง ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง แล้วเราถึงหรือยัง พระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนพระธรรมอยู่ตรงไหนพระสงฆ์อยู่ตรงไหน นิยมต้องไปค้นคว้าเอาเอง ว่าไม่มีเวลาอธิบายให้ฟัง ย้อนมหาปาเสร็จยกไว้ในเบื้องต้นตโมตมะปรายโน คนที่เกิดมาในโลกนี้มีสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งตโมตมะปรายโนมืดมาแล้วก็มืดไป ประเภทที่สองตโมโชติปรายโนมืดมาแล้วก็สว่างไป ประเภทที่สามโชติตมะปรายโนสว่างมาแล้วก็มืดไป ประเภทที่สี่โชติโชติปรายโนสว่างมาแล้วก็สว่างไป คำว่ามืด ไม่ได้หมายความว่าเกิดในที่มืดตายในที่มืด มืดมาแล้วมืดไปคือเกิดมาแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย คงไม่รู้เรื่องอะไรคือไม่รู้เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องศีลเรื่องธรรม เรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสวรรค์เรื่องนรก เกิดมาแล้วก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆหากินอยู่ไปวันๆนึง แล้วมืดมาแล้วก็มืดไป ในฮิโตภาษิตท่านบัดท่านกล่าวไว้ว่า ฮิโตประเทศภาษิต สิ่งที่เหมือนกันของมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานมีอยู่ด้วยกันสี่อย่าง โยมลองคิดตามท่านทั้งหลายจงคิดตามแล้วเป็นอย่างในฮิโตประเทศภาษิตท่านว่าไว้ไหม หนึ่งมนุษย์ก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตามมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร จะกินข้าวกินขนมปังกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวสาลีกินหญ้ากินลำ กินปลายข้าวกินเพื่อมีชีวิตอยู่รอด อันที่สองทั้งมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานเมื่อกินแล้วก็ต้องมีพักการพักผ่อน คนเราในยี่สิบสี่ชั่วโมงมนุษย์หรือว่าสัตว์ในยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องมีการพักผ่อนหลับนอน สัตว์ก็ตามคนก็ตามที่หากินกลางวันก็พักผ่อนกลางคืน ผู้ที่หากินกลางคืนก็พักผ่อนกลางวัน ต้องพักผ่อน อันที่สาม โลกนี้ได้ชื่อว่ากามโลก คือโลกที่ ทรงอยู่ได้ด้วยยินดีในกามคุณทั้งห้า ยินดีในเพศตรงข้ามยินดีในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ถ้าภาษา ศาสตร์เขาเรียกว่า ต้องดำรงเผ่าพันธุ์ดำรงวงตระกูลไว้ นี่คือต้องมีการสืบพันธุ์ ต้องมีการผสมพันธุ์ ต้องมีคู่ อันที่สี่ มนุษย์ก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตามในโลกนี้รักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครอยากตาย ผู้ที่ฆ่าตัวตายที่บ่นว่าอยากตาย อันนั้นทำเพื่อประชดชีวิตตัวเอง ถ้าถามใจลึกๆจริงๆแล้วไม่มีใครอยากตายกลัวตายด้วยกันทั้งนั้น ท่านตั้งเป็นคำถามต่อมาว่าในเมื่อหิโตประเทศภาษิตท่านกล่าวไว้สี่อย่างนี้เสมอกันและคนทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานแล้ว มนุษย์กับสัตว์ต่างกันตรงไหน ก็มาขอเฉลยเลยว่านอกจาก ธรรมะแล้ว ไม่มีอะไรที่จะทำให้มนุษย์สูงกว่าสัตว์ พระตโมตมะปารายมโนคือถ้ามีมืดมาแล้วก็มืดไปคือเกิดมาแล้วก็ไม่รู้จักอะไรตายไม่รู้จักอะไรชีวิตก็คงไม่ต่างกับสัตว์เท่าไหร่ อันที่สองตโมโชติปารายโน เกิดมาทีแรกไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่อาศัยท่านผู้รู้มาพบปะท่านผู้รู้มาพบท่านนักปราชญ์ท่านบัณฑิต ท่านชี้แจงสั่งสอนอบรม ให้รู้ศีลรู้ธรรมรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกรู้บุญรู้บาป เพื่อดำเนินตามรอยท่าน อันนั้น เป็นสิ่งที่ดีเป็นคนที่น่าชมเชยสรรเสริญ อันที่สามโชติตมะปารายโนเกิดมาทีแรกดี เกิดในตระกูลดี พบผู้ดีพบบัณฑิต แต่ภายหลังทำตัวเป็นอันธพาล ก็ขออภัยยกเอาตัวอย่างในพุทธกาลมาเปรียบเทียบเพื่อเข้าใจง่ายๆอย่างเช่นพระเทวทัต เกิดมาในราชกูลศาสตริยราช ได้ศึกษาธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกบวชได้บำเพ็ญได้ฌานได้สมาบัติ แต่มิจฉาทิฏฐิมันแทรกเข้ามา สุดท้ายเลยกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตจองเวรกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยได้ไปตกอเวจีมหานรก นี่คือตัวอย่างประเภทโชติตมะปรายโน สว่างมาแล้วมืดไป อันที่สามอันที่สี่โชติโชติปรายโน สว่างมาแล้วสว่างไป นี่เสมอต้นเสมอปลาย อาศัยบุญเก่าที่ทำมาดีแล้ว และก็มาสร้างบุญใหม่สั่งสมอบรมต่อไปอีก คนประเภทนี้เรียกว่าไม่เป็นโมฆะบุรุษ เกิดมาในชาตินี้ไม่ขาดทุนศูนย์ต้น มีทรัพย์ติดตัวไปในภายภาคหน้า ขอยกตัวอย่างโยมวรสิทธิ์จุลนีเท่าที่อาตมารู้จักมาสามสิบกว่าปี เลี้ยงลมอบรมลูกหลานเฉพาะบุตรก่อนบัดบายบจมมาอยู่เบื้องต้นเจอท่านเลี้ยงบุตร สำเร็จการศึกษา รับราชการเป็นหลักเป็นฐาน ทุกคน มันก็ได้มาท่านเลี้ยงหลานก็เลยได้พลอยได้ มีความผูกพันใกล้ชิดกับหลานท่านเกือบทุกคน จะว่าทุกคนนะไม่เกือบ ท่านก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อย่างประสบความสำเร็จ ท่านได้ภรรยาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ ทิฏฐิเสมอกัน ทิฏฐิสามัญญาตา ศีลสามัญญาตามีศีลเสมอกัน คือพากันไปวัดทั้งคู่ ไปจังหันก็ไปทั้งคู่มาฟังเทศน์ฟังธรรมก็มาทั้งคู่ หลายสิบปีไปเพื่อปฏิบัติตนเช่นนี้มีงานบุญงานที่ไหนก็ไปทั้งคู่ รับหน้าที่ ของประธานกรรมการโครงการคณะการดำเนินงานประธานกรรมการดำเนินงานโครงการไถ่ชีวิตกระบือโควัดอาจารังสีก็ปรารภไปฟังแล้ว ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความจริงจังจริงใจมาโดยตลอด แม้จะขอลาออกไปแล้วแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษา ก็ยัง มีความห่วงหาอะไรไปถามไปไถ่กิจการงาน แต่วิบากได้สร้างมา คือท่านถือวีซ่าอายุมาแค่นี้ ถึงเวลาวีซ่าท่านหมดโรคไฟก็มาเบียดเบียนท่านก็ต้องจากไป อาตมาเชื่อมั่นว่า โยมวรสิทธิ์จุลนี เป็นตัวอย่างของบุคคลที่ประเภทโชติโชติปรายโน สว่างมาแล้วก็สว่างไป การเกิดมาของท่านในชาตินี้ เป็นผู้ที่มีทรัพย์อันประเสริฐติดตัวไป สมดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอริยธนคาถา เรื่องการสั่งสมอริยทรัพย์ว่า หนึ่ง ผู้มีศรัทธาปลูกฝังในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่หวั่นไหวไม่ลังเลสงสัยไม่เคลือบแคลงในองค์พระศาสดาของศาสนาพุทธ สอง ผู้มีศีล ฆราวาสญาติโยมก็คือมีศีลห้าประจำตัวประจำใจประจำตนตลอดไม่ด่างพร้อย สาม ผู้มีปลูกฝังศรัทธาเลื่อมใสในพระสงฆ์ ไม่ประมาทไม่ดูหมิ่น ท่านจะเป็นอริยสงฆ์หรือเป็นสมมุติสงฆ์ก็ตาม สงฆ์นั้นได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา จะเป็นสงฆ์ตัวประเภทไหนก็เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังพระศาสนาให้คงอยู่ในโลกนี้ หากไม่มีพระสงฆ์นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสอยู่ในโลกนี้ตราบใด ก็เป็นอวนิมิตของพระพุทธศาสนานั้นสูญสิ้นจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง โยมวรสิทธิ์ก็เคารพในพระสงฆ์ มาตลอด อันที่สี่อุชุภูตันจดัสนังเพราะท่านมีความคิดเห็นซื่อตรงตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเชื่อบุญมีเชื่อบาปมีเชื่อนรกมีเชื่อสวรรค์มี เชื่อกรรมดีมีกรรมชั่วมี ท่านจึงประพฤติปฏิบัติตน อย่างที่ทุกท่านที่ได้เคยใกล้ชิดได้เคยสัมผัสได้เห็นแล้วอาตมามาแสดงให้ฟังในที่นี้เพียงแค่มาเสริม ให้ท่านที่ยังไม่เห็นชัดได้เห็นชัดขึ้น และก็มาแสดงความอะไรมาปรงธรรมสังเวชต่อสังขารและวิญญาณของท่านต่อหน้าที่ประชุมนี้ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบรับฟังโดยทั่วถึงกัน ปริโยสานธรรมเทศนาอุหารในที่สุดแห่งการแสดงธรรมนี้ อิมินากตปุญเยนะได้อำนาจกุศลบุญญาราศีที่บรรดาภรรยาบุตรธิดาและญาติมิตร ได้พร้อมทำ กระทำอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อวรสิทธิ์จุลนีเป็นลำดับมานับแต่วันถึงแก่กรรมนั้น รวมทั้งการแสดงธรรมเทศนาอานิสงส์ที่อาตมาได้หยิบยกสาธกเอาศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดงแก่ท่านทั้งหลายในเวลานี้ กุศลทั้งปวงอันพึงบังเกิดมีหากดวงวิญญาณโยมวรสิทธิ์จุลนียังทราบได้ด้วยญาณวิถีใดๆเขาจงมาอนุโมทนารับเอาส่วนกุศลทั้งปวงให้ได้เสวยสุคติในภพที่ได้อุบัติแล้วสมความปรารถนาผู้อยู่หลังทุกประการ ธรรมเทศนาโวหารเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ต่อไปคณะสงฆ์จะได้